สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะไปพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ กองทัพยูเครนนั้นสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ในบริเวณพื้นที่ของเมือง Luhansk นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆ ว่าจะเป็นเช่นไร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบกันในรอบวันที่ผ่านมาทางการของยูเครนนั้นได้ออกมากล่าวว่ามีการประทะกันอย่างดุเดือดโดยมีการต่อสู้กันมากถึง 90 ครั้งภายในระยะเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้นโดยกองทัพรัสเซียได้พยายามเพิ่มการโจมตีมากขึ้นบริเวณรอบๆเมืองอาฟดีอิฟกาและเมืองคูเปียนยูเครนนั้นได้กล่าวว่าเป้าหมายการโจมตีของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ทั้งสองเมืองนี้ก็เพื่อต้องการที่จะดึงกองทหารยูเครนออกจากสนามรบบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศนอกจากนี้กองทัพรัสเซียนั้นยังต้องการยึดดินแดนของทางยูเครนเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุดก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึงครับ อย่างไรก็ตามการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมือง Luhansk ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับคูเปียนนั้นกองทัพของทางยูเครนก็สามารถขับไล่กองทัพรัสเซียออกจากพื้นที่และสามารถยึดคืนพื้นที่กลับคืนมาได้ซึ่งการรบกันในบริเวณนี้กองทัพรัสเซียจะเป็นผู้เปิดฉากรุกเข้ามาก่อนกองทัพยูเครนจะทำการถอยหนีหลังจากนั้นพวกเขาจึงจะใช้ปืนใหญ่สนามระดมยิงเข้าใส่ยานเกราะรถถังของทางรัสเซียอย่างหนักและหลังจากที่ทางการรัสเซียนั้นเริ่มสูญเสียและติดแงกอยู่กับที่และปืนใหญ่สนามของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถยิงตอบโต้ปืนใหญ่สนามของทางยูเครนได้เพราะว่าปืนใหญ่สนามของทางยูเครนมีระยะยิงที่ไกลและมีความแม่นยำกว่ามากจึงทำให้ปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียเกิดการสูญเสียอย่างหนักเช่นกันหลังจากนั้นล่ะครับกองทัพยูเครนจึงได้ส่งฐานราบยานเกราะเข้าผลักดันกองทัพรัสเซียสามารถทำลายรถถังยานเกราะของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากและยังสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้อีกด้วยครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของอัฟดีอีฟกานั้นนับว่าเป็นความพยายามอย่างหนักของกองทัพรัสเซีย ซึ่งก็ได้เข้าสู่วันที่ 11 แล้วนะครับ ที่พวกเขาได้ทุ่มกำลังรถถังยานเกราะเข้าโจมตีเมืองแห่งนี้ แต่ว่าทางการของยูเครนนั้นยังคงสามารถตั้งรับเอาไว้ได้ในเมืองแห่งนี้อย่างเหนียวแน่น และสามารถทำลายยานเกราะรถถังของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากครับ และถึงแม้ว่าตัวเลขการทำลายของกองทัพยูเครนในเมืองแห่งนี้จะดูสูงเกินกว่าความเป็นจริงไปบ้าง แต่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนักจริงๆครับ เพราะว่าได้ปรากฏภาพ footage ออกมาเป็นจำนวนมากสำหรับรถถังของทางรัสเซียที่ถูกทำลายลง จนเหมือนว่าอับดีอีฟกานั้นจะกลายเป็นสุสานรถถังแห่งที่ 2 ต่อจากเมืองวูเลดาครับและล่าสุดประธานาธิบดีของยูเครนนายเซเลนสกี้ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนทหารของเขาในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ ทางนี้ก็คงจะไปให้กำลังใจทหารที่ทำการสู้รบอยู่ในแนวหน้าไปเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ และก็มอบสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการต่อสู้ให้กับทหารของพวกเขานะครับก็ถือได้ว่าประธานาธิบดีของยูเครนนั้นก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะทำให้ประเทศของพวกเขาเอาตัวรอดจากสงครามครั้งนี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินนโยบายต่างประเทศ หรือว่าการจัดการภายในในประเทศตนเอง ถือว่ารัฐบาลของยูเครนในชุดนี้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุดกันต่อนะครับยูเครนนั้นมีผลงานการรบบริเวณทางตอนใต้ได้ดีเลยทีเดียว และในขณะนี้พวกเขาก็กำลังเดินหน้าปิดล้อมเมืองบักมุดต่อไป ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าทหารของยูเครนที่ทำการรบอยู่ในเมืองนี้ค่อนข้างที่จะใช้อาวุธที่มีลักษณะทันสมัยนะครับ บางหน่วยนั้นก็ใช้ปืนกลที่ผลิตมาจากฝรั่งเศส บางหน่วยนั้นก็เป็นไรเฟิลจู่โจมจากทางสหรัฐอเมริกานะครับ ทางนี้แอดมินก็ไม่ทราบว่าหน่วยจู่โจมที่เป็นหัวหอกในการบุกนั้นอาจจะเป็นกองพันทหารอาสาจากต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยก็เป็นไปได้ครับการรบในส่วนนี้จึงทำให้กองทัพยูเครนมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้น พวกเขาก็พยายามที่จะส่งทหารราบยานเกราะออกมาต้านทานการรุกของยูเครน แต่อย่างไรก็ตามก็ถูกปืนใหญ่สนาม และโดรนแบบ FPV ของทางยูเครนเข้าจัดการพวกเขาส่งผลให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องสูญเสียอาวุธหนักไปมากเช่นกันครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอนนั้น ก็ถือได้ว่ายูเครนได้ยกพลขึ้นบกข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์ไปแล้ว แต่ปัญหาที่สำคัญก็คือทางการของยูเครนจะสามารถลำเลียงปืนใหญ่สนาม และอาวุธหนักข้ามตามมาได้ในจำนวนที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าการลุกไปข้างหน้านั้นจำเป็นต้องมียานเกราะมีปืนใหญ่สนามคอยยิงสนับสนุนนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วพวกเขาจะทำการรบได้อย่างยากลำบาก และอาจจะถูกกองทัพรัสเซียนั้นนำกำลังมาปิดล้อมได้ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าแนวรบทางด้านนี้ ยูเครนจะเอาอย่างไรต่อไปกันแน่นะครับ เพราะว่าการรบนั้นมันก็มีกลยุทธ์หลาย ๆ อย่าง เช่นการดึงกำลังของศัตรูออกจากพื้นที่การรบหลัก หากว่ายูเครนเพียงแต่ต้องการหลอกกองทัพรัสเซียว่าจะทำการยกพลขึ้นบกในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอน และทางการของรัสเซียได้นำกำลังส่วนหนึ่งออกจากพื้นที่ของทุกมักมาป้องกันเคอร์ซอน สิ่งนี้ก็อาจจะเปิดช่องว่างให้ทหารของยูเครนที่อยู่ในพื้นที่ของโอลูครีฟสามารถบุกไปยังเมืองทุกมักได้ครับซึ่งเราก็คงต้องติดตามข่าวสารในสนามรบต่อไป เพราะว่าเรานั้นก็ไม่อาจคาดเดาแผนการรบของยูเครนได้ว่าพวกเขาจะดำเนินการอย่างไร นอกจากนี้แผนการรบต่างๆนั้นยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์หน้างานครับ และการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 20 ตุลาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,380 นาย รถถัง 55 คัน ยานเกราะ 120 คัน รถขนส่งทางการทหาร 33 คัน ปืนใหญ่สนาม 29 กระบอก โดรน 8 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 4 ระบบ และขีปนาวุธอีก 1 ลูกครับ ถือได้ว่ากองทัพของทางรัสเซียนั้นเสียหายอย่างหนักในรอบวันการรบที่ผ่านมาเลยครับ ทั้งนี้มันก็คงจะเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นต้องการโหมบุกอย่างหนักก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง ซึ่งมันก็เป็นวิบากกรรมอย่างหนักสำหรับทหารชั้นผู้น้อยของทางรัสเซีย คนสั่งบุกก็สั่งไปนะครับ ส่วนทหารที่ออกไปรบก็ไม่สามารถมีปากมีเสียงได้ และก็ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ารัสเซียนั้นบุกไม่เข้า แต่แอดมินก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัสเซียก็ยังคงใช้รูปแบบการบุกแบบเดิมๆ ซึ่งผลลัพธ์ต่างๆนั้นมันก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ซึ่งก็คงต้องต่อสู้กันต่อไปจนกว่าฤดูหนาวจะเดินทางมาถึง และสงครามก็จะกลายเป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือการโจมตีกันจากระยะไกล แต่แอดมินก็มั่นใจว่ายูเครนจะสามารถต้านทานการรุกรานจากทางรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ